สวัสดีครับ พอดีว่าวันนี้ผมได้ทำการ นัดเพื่อนมากินสเต็กที่บ้าน ตอนนี้เพื่อนก็กำลังเดินทางมานะครับ
อ่ะเดี๋ยว
ตอนนี้นะครับมาหนึ่งคนแล้วนะครับ ก็คือคุณก๊อฟนั่นเอง แล้วก็ มาอีกคนหนึ่งแล้วครับ เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆ
กูสดจากบ้าน
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้โหมานัดบ่ายโมงนะครับมาเกือบบ่ายสามนะครับ
ธุระมา
อ๋อโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โย่ไม่ได้เจอกันไม่เจอสบาย แล้วเดี๋ยวไปฉี่แล้ว
โอเค วันนี้ก็
อ๋อแล้ว
สามคนครับ ผมแล้วก็
ไว้ดูฟันไหม
คุณก๊อฟแล้วก็คุณแม็กนะครับ เดินเข้าห้องน้ำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันว่าเราจะมาทำอะไร โอเค วันนี้ก็จะมาทำสเต็กให้เพื่อนกินนะครับ วันนี้ <coughs> เมื่อวานผมก็ไปซื้อ เป็นเนื้อแมคโครนะครับ เนื้อสเต็กแมคโครเป็น สันนอก ซื้อมาทั้งหมดสี่แพ็คแต่จะมีอยู่แพ็คหนึ่งจะเป็นส่วนพิเศษหน่อย ชื่อว่าพิกันย่านั่นก็คือเป็นส่วน สะโพกนั่นเอง นะครับ อันนี้ ต้องบอกว่าผมชอบมากนะครับโอเควันนี้เราจะมาทำหมดนี่เลยนะครับโอเค
กินกันหมดเหรอ
อย่างนี้คือของมึงอ่ะที่กูถ่ายรูปให้ดู ก็คืออย่างนี้พอดีว่าไอ้ก๊อฟมันเลี้ยงกูสเต็กอ่ะมันเลี้ยงกู
อ่า ใช่เหรอ
คราวนี้กูก็เลยจะกินกับมันใช่ป่ะ
เออ
เนี่ยก็อยากจะกินกับมันเนี่ยสามแพ็คกินกับมัน แล้วก็อันนี้ก็ของมึงต่างหาก โอเคป่ะแล้วก็พอดีกูมี
เออ
วิธีการ กินที่ให้อร่อยขึ้นด้วย แล้วก็กินง่ายขึ้นด้วย เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นยังไงโอเคนะ นะขั้นตอนแรกเลยเราก็เดี๋ยว เราแกะ เนื้อเลย
เฮ้ยว่ากูกินไม่หมดว่ะ
นะชิ้นเนี้ยนะ
<laughs>
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก กินไปเถอะ ก็มันเป็นชิ้นที่เล็กที่สุดแล้วอะ
ใช่เหรอ
เออมันชิ้นประมาณนี้หมดอะ
ใหญ่สัตว์อะ
ปอ่าน้ำหนักประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวตั้งเตาก่อน นะครับห้องครัวจะเละๆหน่อยไม่ต้องสนใจ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของตัวกระเทียมก่อนการทำกระเทียมก็ ไฟไม่ต้องแรงมาก กินคู่กับสเต็กมันจะเข้ากัน วันนี้ก็จะทำเป็นสเต็กแล้วก็มีเป็น น้ำเกวี่เป็นซอสเห็ดด้วยแล้วก็มีเป็นเห็ดย่างเห็ดผัดเนย ประมาณนี้ อันนี้เราจะมาทำตัวกระเทียมก่อนไว้กินคู่กับตัวสเต็กมันจะเข้ากัน นี่ก็ warm ให้ร้อนเลย ใช้ไฟแค่ปานกลางพอ นะครับ warm ให้ร้อน ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะครับเราจะใส่กระเทียม ลงไปเลยหมดนี่เลยหนึ่งถ้วย เพราะกินกันเยอะ เราก็จะใช้ไฟ อ่อนถึงปานกลาง คือไม่แรงมาก ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ก็ได้ ตอนนี้กลิ่นเริ่มหอมเข้ามาแล้ว โอเค เดี๋ยวปิดไฟได้เลย เพราะว่า เดี๋ยวเขาจะสุกต่อเรื่อยๆ เพราะว่า น้ำมันมันร้อนมาก เราต้องเอาออกจากน้ำมันแล้ว เห็นไหมฮะ เนี่ย นี่คือสีที่แบบ สวยเลย คือปกติเวลาเขาทำสเต็กเนี่ย เขาจะใส่กระเทียมตอนทำสเต็ก แต่ว่าอันนี้ ก็คืออยากทำแยกจะได้แบบง่าย แล้วเขาเนี่ยน้ำมัน น้ำมันก็จะมีกลิ่นของกระเทียมด้วย ก็ง่ายๆเลย ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะซับก่อน เราก็ใช้เป็นกระดาษซับมัน ซับน้ำ โอเค แค่นี้เอง คือการซับน้ำข้อดีเลยเนี่ย จะทำให้เนื้อเนี่ยเกรียม แล้วเอาอีกด้านหนึ่ง เวลาเราเซียในกระทะเนี่ยมันจะสวย อันนี้ผมปิดไฟที่แก๊สอยู่นะ โอเค อย่าไปใช้ทิชชู่ธรรมดานะ ถ้าใช้ทิชชู่ธรรมดานี่ มันจะ ทิชชู่มันจะติดที่ตัวเนื้อ เราต้องใช้เป็น อ่า ทิชชู่ ซับมัน แข็งไม่ได้ใช้นาน โอเค เกลือนี้เป็นเกลือ พิเศษ เกลือหิมาลายัน ก็จะทำให้ รสชาติเนื้อดีขึ้น คือจะมัน มันจะไม่เค็ม แต่ถ้าเป็นเกลือแกงนี่ใส่เยอะแบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> ไม่งั้นเค็มเลย ใส่ให้ทั่วเลย แล้วก็ พริกไทย ไทยก็เป็นพริกไทยดำ ธรรมดาเลย โรยไม่ต้องเยอะมาก ให้มันแค่มีกลิ่นหอม แค่นี้เอง คราวนี้ผมจะเปิดเตาแก๊ส ใช้ไฟปานกลาง วอร์มให้ น้ำมันร้อนเลยก็คือควันขึ้นเลย แล้วเวลาเราลงไปเนี่ย สีมันจะสวย แล้วก็จะจับเวลา อันเนี้ยเนื้อจะหนาประมาณสองเซนติเมตร ก็ จะจับเวลา สักประมาณข้างละสองนาที ก็จะได้ความสุกที่ประมาณมีเดียม อันนี้คือของคุณแม็กนะครับ คุณแม็กเขาต้องการแบบ สีชมพู เราจะต้องมาเข้าแอปจับเวลา แล้วก็ พอเราลงไปปุ๊บเราก็จับเวลา ข้างละประมาณสองนาที เนี่ยตอนนี้น้ำมันร้อนมากนะฮะ ควันขึ้นเลย ควันขึ้นแล้วนะครับ อย่าไปกลัวนะครับ น้ำมันค่อยๆใส่ช้าๆ อาจจะกระเด็นใส่เรานิดหน่อย แต่ถ้าเราโยนลงไปเนี่ย มันจะกระเด็นมากกว่าเดิม โอเค จับเวลา นี่สีก็จะออกมาสวยงาม ตอนนี้เราจะเบาไฟละยก ขึ้นมา สีด้านเนี้ยจะไม่เข้มเท่าด้านเมื่อกี้ เพราะว่าด้านเนี้ย น้ำมันออกมา แบบนี้ แล้วก็พักไว้เลยประมาณอย่างน้อย ห้านาทีถึงสิบนาที แบบคุณก๊อฟ นี่พริกกาดหญ้า
Imagine, if you will, sitting down to your morning coffee, turning on your home computer to read the day's newspaper. Well, it's not as far-fetched as it may seem. In fact, both local San Francisco papers are investing a lot of money to try and get a service just like that started. Science editor Steve Newman reports on one person already using the brand new system.
พอดีไม่ไหวละหิว ทำทีละสองไปเลย เกลือก็พยายามไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่เค็มเราก็ไปเพิ่มได้ เราจะทำผัดเห็ดต่อ เป็น เห็ดผัดเนย โอเค ตัดเลย ชิมนิดนึง อันนี้จะใส่เป็นผงปรุงรสนิดนึง นิดเดียว ให้ทั่ว นิดเดียวพอ ให้มีรสชาตินิดนึง หอมๆ ปิดไฟได้เลย หน้าตาเป็นไง อีกนิดนึง เหลือ น้ำเกรวี่ มาพวกคราบที่กระทะกระทะพวกนี้เนี่ย เนี่ยแหละคือ flavor เลย กลิ่นของความอร่อยเลย กลิ่นรสชาติจะอยู่ในนี้ เราจะทำน้ำเกรวี่ แบบ ฉบับของผมเอง ทำง่ายมาก ใครๆก็ทำได้ เปิดไปเลยไฟปานกลาง ให้มันเดือด แล้วเราก็ขูด ขูดคราบเนี่ยพวกนี้พวกนี้คือกลิ่น ที่เราได้ทำสเต็กเมื่อกี้ไป แล้วก็ผมจะเอาเห็ดใส่ไปนิดนึง จะได้เป็นเหมือนกับ เป็นน้ำเกรวี่ซอสเห็ดอะไรอย่างนี้ นี่เราเอาให้เดือดเลย แล้วก็ส่วนที่จะทำให้น้ำเกรวี่เราข้นได้แบบรวดเร็วเลย นั่นก็คือ ผมใช้เป็นแป้งเท้า หรือใครมีแป้งมันแป้งข้าวโพดก็ใช้ได้ ใส่น้ำเข้าไป คนให้ละลาย ตัวนี้แหละจะทำให้ น้ำเกรวี่เราเนี่ยเป็นซอส เคี่ยวให้น้ำเขา ระเหยออกไปอีกสักนิดหนึ่ง ยิ่งเคี่ยวรสชาติจะยิ่งมามากขึ้น แล้วก็นี่สังเกตที่ก้นจะมีน้ำ เนื้ออยู่ เราจะไม่ทิ้งไปไหน เราก็จะ เทเข้าไป ระวังเนื้อร่วงจบเลยนะ เนื้อร่วงเลย เห็นไหมน้ำเริ่มสีเข้มขึ้น แค่นี้เอง
Imagine, if you will, sitting down to your morning coffee, turning on your home computer to read the day's newspaper.
เพิ่ม รสชาติก็คือจะเป็น ตัวผงปรุงรส
Well, it's not as far-fetched as it may seem.
เข้าไป ประมาณสัก ครึ่งช้อน
In fact, both local San Francisco papers are
ชาไม่ต้อง น้ำเกรวี่เนี่ ยห้ามเค็มนะ
a lot of money to try and service this smart service.
ต้องให้มันรส มีรสชาติอ่อนๆพอ
Science editor Steve Irwin reports on one person already using the brand new system.
เราจะกิน ความหอม ตอนนี้ ผมจะลอง ชิม ไง เราจะเทไปด้วย คนไปด้วย นะเริ่มเหนียวแล้วนะ นะ เหนียวเลย อย่างกับราดหน้า คราวนี้เสร็จแล้วปิดไฟ ใส่พริกไทย เพิ่มความหอมอีกสักนิด แล้วท้ายสุดเลย เนยครับขาดไม่ได้นี่คือพระเอกของน้ำเกรวี่เลย ใส่ประมาณนี้ โอเคลอกกระดาษออกให้หมด ปึ๊บนี่คือปิดไฟแล้วนะ ปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะ เราจะค่อยๆคน เนยจะค่อยๆละลาย พอเนยละลายเสร็จนั่นก็เป็นอันจบ คือเราจะปกติเราจะกินค่อยๆเล็มกินใช่ไหมแต่อันนี้เราจะมีวิธีการกินที่ สะดวกขึ้นแล้วก็อร่อยมากขึ้นอันนี้เราพักเนื้อจนได้ทีละน้ำก็ไม่ค่อยออกมาละ ไง นี่คือ สิ่งที่ต้องการเลยนะมีเดียมเลย นี่คือข้อดีของการพักนาน คือเนื้อสีมันจะสม่ำเสมอนะ มีเดียมนะ แต่แค่มันดูในกล้องแล้วมันดูแดงเฉยๆโอเค เราก็จะหั่นแบบใหญ่ๆเลย เสิร์ฟแบบนี้ อันนี้คือเราจัดเพื่อกินง่ายแล้วก็ถ่ายรูปความสวยงาม เรียบร้อยกับเมนู สเต็กสันนอก พร้อม side dish ก็คือเนย เออเห็ดผัดเนย แล้วก็ซอสเกรวี่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนกินกันครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กับเมนูสเต็ก กินคู่กับ เห็ดผัดเนยแล้วก็ ซอสเกรวี่ พร้อมรับประทานแล้วครับ วันนี้ก็มีคุณก๊อฟนะครับ แล้วก็คุณแม็ก
สวัสดีครับ
ยังไงก็ขอตัวไปกินก่อนนะครับผม
บ๊ายบาย
ครั้งหน้าจะเป็นเมนูอะไร เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกนะครับ